โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะ เริ่ม ทำการติดตั้งตัว Arduino IDE นะครับนะอันดับแรก search คำว่า Arduino นะครับ A R D U I N O แล้วก็คลิก Enter นะครับ จะไปเจอเว็บไซต์นี้นะครับที่ชื่อว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท arduino ดอท ซี ซี คลิกเข้าไป นะครับจากนั้นจะมาที่ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับของ Arduino นะครับ สิ่งที่เราต้องการติดตั้ง โปรแกรมใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ไปที่หัวข้อคำว่าซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับซอฟต์แวร์ คลิกเข้าไป อ่าซอฟต์แวร์ของเขาก็จะมีเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เป็น Arduino IDE เวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง นะครับนะณที่ผมวันที่ผมดาวน์โหลดณขณะนี้เนาะ โอเคแล้วก็จะมีฝั่งนี้ครับให้เราเลือก ให้เราสามารถที่จะเลือก ระบบปฏิบัติการที่เราใช้อยู่นะครับก็เลือกให้ตรงนะที่นี้ผมใช้ Windows ผมก็เลือกไปที่ Windows สิบ นะครับ หกสิบสี่ บิต เขาก็บอกว่า คุณจะต้องการ บริจาค ให้กับเขาหรือเปล่าเนื่องจากเขาเป็นซอฟต์แวร์ Open Source นะครับ ใครมีกำลังก็สามารถบริจาคได้ เราก็คลิกคำว่า just download ครับ แล้วก็ just download คลิก just download นะครับเมื่อกี้ เขาก็จะทำการ ดาวน์โหลดเอาตัว ซอฟต์แวร์ ของ ตัว Arduino IDE เวอร์ชันที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับหกสิบสี่ บิต นะครับ ที่เป็น .exe ให้เราแล้วนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ใกล้แล้วครับอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าผมโชว์ไปที่โฟลเดอร์นะครับก็จะได้ ไฟล์นี้ขึ้นมาเนาะนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่าเขาก็จะ ให้กดนะครับกด ยอมรับ นะครับ แล้วก็ ให้ใช้ได้ทุก user อ่ากด next กด yes ยอมรับนะครับว่าโปรแกรมมันจะถูกติดตั้งที่ ไดรฟ์ C Program Files แล้วก็ Arduino IDE นะครับ ก็ทำการติดตั้งไปนะครับ นี่ก็รอเขาติดตั้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรม Arduino IDE ก็เป็น Open Source นะครับก็ใช้งานได้ฟรีเลยนะครับไม่มี license หรือตัวลิขสิทธิ์นั่นเองเนาะ อ่าเขาบอกว่าจะรันหรือเปล่านะครับกด finish นะครับ เรียบร้อย อ่านะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะทำการเปิด Arduino IDE ขึ้นมาให้เรา แล้วนะครับอ่า ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า โอเค อ่ะเรียบร้อยครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้ที่เป็น Arduino IDE นะครับ เวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง นะครับที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนาะ อ่าเรียบร้อยครับ